มาดูราชาฟรีไฟครับให้อาหารปลาครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับราชาฟรีไฟครับให้อาหารปลาครับว้าวโยนครับโยนครับเห็นไหมครับ ของจริงครับของจริงครับโยนนะครับ โอ้ของจริงครับโยนไปแล้วครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ให้อาหารปลาครับ โอ้ คนดังบุรีรัมย์ครับคนดังครับคนดังครับโอ้โห ของจริงครับรูปหล่อของจริงครับ โอ้ให้อาหารปลาครับของจริงนะครับของจริงน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับของจริงครับของจริง อ่าครับ อ่าโยนครับโยนครับโยนโยนทั้งแผ่นนะครับโยนทั้งแผ่นใหญ่เลยครับ อ้าวของจริงครับของจริง โอ้ให้อาหารปลาครับ ของจริงครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับราชาฟีไฟครับ ของจริงครับของจริงครับของจริงของจริงโอ้โห ปลาบอกโอ้โห อ้วนแน่ๆปลาว่าอ้วนแน่ๆ อ้วนของจริงอ้วนของจริง
หันหน้ามาทางนี้ดิ
ของจริงของจริงของจริง อ่าโยนครับโยนไปแล้วครับ โยนไปแล้วครับ โอ้โห โยนแล้วครับโอ้โหเต็มแล้วครับเต็มไปหมดครับ เต็มไปหมดครับ เต็มไปหมดครับแต่ปลายังไม่ขึ้นมาครับปลาบอกว่าขอนอนหลับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมานะครับปลาบอกว่าครับ เดี๋ยวปลาจะขึ้นมาครับ อ่าครับนี่ครับโยนนะครับโยนแล้วครับโยนละโยนแล้วครับของจริงของจริงของจริงโอ้โยนครับ <laughs> โยนครับเดี๋ยวท่าโยนครับโอ้โห น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับโอ้คนดังบุรีรัมย์ครับคนดังครับโอ้โห โอ้คนหล่อครับคนหล่อครับหล่อเท่ครับหล่อเท่ ราชาหล่อเท่ครับ ของจริงครับของจริงของจริงเออของจริงครับ <laughs> ของจริงของจริง โยนไฟแล้ว เดี๋ยวปลาครับเดี๋ยวปลา ดุกยักษ์จะขึ้นมากินเองครับปลาบอกว่า เดี๋ยวขึ้นมากินครับอือหืออากาศดีมากครับบุรีรัมย์ครับลมเย็นๆอากาศดีครับ โอ้โห น้ำใสครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ริมบึงบุรีรัมย์นะครับผม โอ้โหน้องมังกรแจกไม่อั้นครับ แจกปลาไม่อั้นปลากินไม่อั้น ปลาบอกว่าโอ้โห ของจริงของจริงของจริงปลาว่างี้ครับ โอ้โหโยนไปแล้วครับโยนไปแล้วโอ้โห เกลื่อนกลาดครับเกลื่อนกลาดครับโอ้โหอาหาร เดี๋ยวปลาก็ขึ้นมาครับ ตรงนี้จะกุ้งเยอะ อ่ากดไลค์ครับราชาครับ ของจริงของจริงของจริงเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วแต่ดี
สุขดีสัมภาษณ์นะครับไปไหนครับ อ๋อ จุดตรงนี้เคยเป็นที่ลอยกระทงนะครับเป็นที่ลอยกระทงนะครับ โอเคครับผม โอเคขอบคุณมากมายครับเอาโอเคนะครับ เดี๋ยวราชาจะตกน้ำครับเดี๋ยวราชาจะตกน้ำครับของจริงครับของจริงนะครับอ่าเต้นครับเต้นครับเต้นครับ อ่าเต้นนะครับของจริงครับของจริงครับ ระวังตกน้ำนะครับตกน้ำนะครับของจริงนะครับตกน้ำนะครับ อ๋อนะครับโอ้โหโอเคครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวราชาตกน้ำครับของจริงครับของจริงครับ อ่า bye bye ครับ bye bye ครับ โอ้โห